สุขสบายดีพี่น้องอาเขามาเบิ่งมาเอาเดอมลดผลได้เดิมมีคันใ,นใหม่ๆง,งามเดิมลูกค้าเด้อสนใจคันใดไปยทีกำลังสอกหารด,ดุณได้ไปแก้เครื่องไปแจสิ่งคองนักต่างๆแมนเขามาเบิ่งได้ทีนี้ทีเดียวเนาะรถเท่าได้มาตรฐานเศกกลอยโฟเซนก่อนส่งลูกค้าเนาะมีแต่คันใหม่ๆงามๆเลยลูกค้าไอ้หมักคันใดบอกว่าจะเป็นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ไม่เบิดคันเลยยักดีสีงาม พร้อมใส่งานเลยสื่อเมื่อเ่าต้องเหตุนางเงาะลูกค้าพร้อมเขับมาเบิ่งมาชมได้อาหารเผาเลยเนาะราคาเป็นกันเองกันเองเป็นราคาโปรเพงเด้อลูกค้าเด้อมีแต่คันใหม่หมงามๆเนาะม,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 มีทั้งสดทั้งผ่อนราคาสบายกระเป๋าแน่นอนเนาะพ่องลูกค้าถือใจรถแต่ละคันพร้อมใส่มาตรฐานเส็บร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ ประกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยรถหันเราคันใหม่ๆงามๆเด,ดือกค้าเดินมาคันใดสอบถามได้เนาะรายละเอียดเบิ่งตำคลิปวิดีโอเขาเลยเนาะสอบถามได้มีแต่พี่ซูมเด,ดือกค้าเดือปีเก้าเจ็ดขึ้นเงืนเดือเก้าเจ็ดขาปีสองพันหนึ่งขึ้นเงิอเนาะมีแต่คันใหม่ๆงามๆเลยเป็นประเภทตโตโยต้าวีโกโกับวีเนาะ คันใดอยากให้เฮารีวิวคันใดให้ลูกค้าเขามาสอบถามส่งมาถามได้เนอกจากให้รีวิวคันใดให้เบิง้งเขายินดีรีวิวให้เบิ้งเลยเนาะมีแต่คันใหม่ๆงามๆพร้อมใสเลยเนาะเขามาเบิง้งมาเลือกเลยเนาะราคาเป็นกันเองกันเองลูกค้าราคาบ่แพงเดอ้อราคาพี่น้องก,กันเองเนาะตอบแทนกำไรคืนกำไรให้ลูกค้าคันใหม่ๆงามๆแผน่นโต้แต่ละคันนี่อิบเอี้ยมสำอ,อก โคงงานเลยลูกค่ะสำหอ,อัโคงงานเลยเนาะแต่ละคั้นเนาะแม่นลดบริกแกตนักทรงล่างแต่ละคันนี่แม่นรอยเด้อทรงล่างเด้อทรงล่างแต่ละคั้นนี่แม่นนาเนี่ยลายหายห่วงเลยเนาะทรงล่างแต่ละขั้นนี่ร,ร,นนรนนับรกันลอยเลยบ่มีสอดบ่มีโปกบ่มีโดกนี่เนะาะงามเลยมาเบิ่งมาสมได้ติบนไดเขาเซ็กห้เขามาเบิ่งมาสอบถามเลยเนาะค่ะ คันเอี่ยมง,มงามเลยครับมาบึงอยู่หานเอาได้เลยเนาะราคาเหมือนเป็นกันเองเลยย่ำมาราคาเป็นกันเองเลยเนาะราคาบรแเรงทเลยลูกค้าดเด้อเข้ามาบึงมาเอาได้ผ่านเลยที่กำลังซอกรถไปแก่มันแก่เครื่องอยังกะเข้ามาบึงมาสอบความได้มาตามหานเอาหัานพีเคสื่อขายรถมือสองเด้อหานของท้าตั้งอยู่ขอบเขตบ้านพธสว่างใต้เส้นทางอันหนึ่งเนาะ นครไกรซ้อนแขวงสวรรค์าเขตเขามาเบิงมาสอบทามได้ตลกด้านใหม่ๆงามๆเลย